ครับ เอฟ ซี ของผู้กองรณกรกันทวงศ์นะครับเช้าวันใหม่ตื่นมามีลมหายใจก็ถือว่าโชคดีแล้วครับที่เรายังมีชีวิตต่อ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็จะคุยเกี่ยวกับ ธรรมะเนาะ เอฟ ซี ของผมที่ติดตามผมนะครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องธรรมะ พอดีผมไปได้คลิปมาประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ เอฟ ซี ถ้าท่าน อยากจะฟังเพื่อให้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์ทุกข์เกิดจากอะไรอย่าง หัวใจสำคัญแก่นของมันของพระพุทธศาสนาคืออย่าง ท่านไปดูท่านครับเดี๋ยวผมฟังให้เปิดให้ดู ผมไปเปิดดูผมรู้สึกว่าอืมทำให้ผมอ่ะ เข้าใจนะครับ ทุกอย่างเกิดจากอย่างครับธรรมะทั้งหมดทำไมเขาทุกข์ เกิดจากอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คืออย่างครับ อันดับแรกคือ ทุกข์ เนี่ยความทุกข์นี่ต้นเหตุ สองสมุทัย สามวิโรธ สี่มรรคมีองค์แปด นี่แหละอริยสัจสี่ที่ทำให้พระพุทธเจ้า เข้าสู่ปรินิพพานและเป็นพระอรหันต์ได้ อาจจะเข้าตรงจุดตรงที่ว่าวิโรธ ทุกข์เกิดมาทุกคนมีทุกข์หมด ทุกข์เกิดจากอย่างเกิดจากตัณหาครับ ตัณหาเขาอยากเป็นท่านอยากเป็นนี่อยากมีท่านอยากมีคำเกิดทุกข์ พอเกิดเป็นทุกข์เขาไปดูต้นเหตุกันทุกข์คืออย่างไปดูที่สมุทัย เพราะเขาเนี่ยยึดติดกับสิ่งของ รูปร่าง ทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ทำให้มันทุกข์แม้แต่ความสุขของเขาความสุขของเขา มันเกิดขึ้น มันก็มีความทุกข์แอบแฝง อย่างตอนที่ท่านมีเงินนะท่านมีความสุขก็มีสุข มันอยู่กับเขาเนินก็ประเมิน ที่เขาเป็นนี่เป็นสินเพราะอย่างนี่แหละตัณหา นะวิธีการวิธีการดับทุกข์ก็คืออย่างวิโรธ เขาก็ไปแก้ไขปัญหาวิโรธ นะสาเหตุของมันเป็นจะนี่นะวิโรธเขาก็ทำหนึ่ง ระงับด้วยการ ป้องกัน กิเลสของเขาอย่าไปให้มันหนัก เสร็จแล้วก็ไปดูที่มรรค มรรคมันจะมีมรรคมีองค์แปดนี่แหละมรรคตรงนี้แหละทำให้พระเจ้าเข้าสู่นิพพาน มรรคมันจะมีอยู่แปดข้อ ผมจะจำได้หมดที่ท่านไปดูเองเนาะครับ มรรค ที่เขาเห็นอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะยิ่ง ตำรวจ ระดับตำรวจผมว่าเอ่ยชื่อนะดังทั่วประเทศ ทำไมต้องล่มต้องเดือดร้อนตรงวันนี้ถูกแจ้งจับนู่นนั่นนี่ เพราะอย่างสัมมาทิฏ สัมมา สัมมาวาจาคำพูด มันจะมีสัมมาวาจาสัมมาทิฏฐิสัมมาชีพอาชีพเลี้ยงชีพอะไรมันต้องขึ้นสัมมาก่อนตัวนี้สำคัญที่สุด ถ้าเขาคิดดีพูดดีทำดีอย่างต่างๆเกิดขึ้น ดังนั้นพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งเขาต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ทำไมคนเราความทุกข์บ่เหมือนกัน อย่างทุกวันนี้ครับผมเห็นคนป่วยนอนโรงพยาบาลกันเจ็บป่วยบางคนเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนกัน เพราะเขา บ่ได้แก้ต้นเหตุของความทุกข์ คือวิโรธ เขาต้องไปดูที่วิโรธ แล้วก็มักมีองค์แปด ส่วนทุกข์เนี่ยเขาทุกข์เพราะอย่างหนึ่งเกิดแก่เจ็บตาย นี่ความทุกข์ข้อแรกข้อสอง สมุทัยสาเหตุเกิดความทุกข์นะครับดังนั้นพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศที่ติดตามผม เอฟ ซี ผม โดยเฉพาะยิ่งท่านที่เป็นหนี้เป็นสินเจ็บไข้ได้ป่วยท่านไปดูท่านอาจจะได้ผลก็ได้อยู่ที่ตัวท่าน ผมปฏิบัติอย่างนี้ผมก็ทำให้ผมมีความสุข อย่างผมมองจักรวาลภายนอกผมสามารถแก้ไขความคิดและการกระทำกรรมของใครได้และเปลี่ยนแปลงความคิดของใครได้แต่ผมจะมองดูว่าใครเป็นคนดีคนบ่ดี ใครทำงานเพื่ออย่างแต่ทุกคนต้องมีทุกข์กันหมด อย่างผมกลับมาดูที่สหกรณ์ออมทรัพย์หรือกองกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนของผมและชมรมข้าราชการตำรวจนำประจำการของผม ผมถึงบอก คนที่ผมมองผมจะมองออก เปิ้นแบบว่าฮู้ว่าเปิ้นทำดีหรือทำชั่วเปิ้นบ่ฮู้ความดีความชั่วเปิ้นมีเหมือนกันเหมือนกับพุทธทาสท่านบอกจะหาคนดีมันมี มันก็ต้องมองออกใครดีบ่ดี ยังถึงผมถึงชื่นชม ชมรมข้าราชการตำรวจนำประจำการและผมอยากให้เป็นคณะกรรมการก็ผมก็อย่างที่ผมเอ่ยไปแหละเนาะ ที่เป็นไปสละเสียสละเพื่อพวกเรา ดังนั้นความทุกข์เกิดจาก อ่าตัณหาและกิเลส สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้เก่งจังเลย ครับนี่แหละครับทำให้ผมเกิดได้ละผมก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ท่านท่านต้องพิจารณาดูนะครับ ชมรมของเขาที่อยู่ในกลุ่มในช่องของของลำปางของผมแล้วก็พี่น้องทั้งหลายลองฟังดู ที่อื่น เอฟ ซี ของผมที่อื่นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศอาจจะบ่ฮู้แต่ผมจะฮู้ที่ลำปางของผมและผมจะฮู้ตัวตนผมมากที่สุด และผมไปมองว่าคณะกรรมการของผมอย่างท่านผู้กำกับโสภณผลกันทาเนี่ย ท่านต้องมาเป็นทุกข์เพราะผมเพราะท่านต้องมาดิ้นรนต่อสู้ทำเพื่อพวกเรา ทำหาเงินเข้ากองทุนเป็นแสนเป็นแสนต่อปี และท่านก็เป็นประธานชมรมข้าราชการบริการแล้วก็ท่านเป็นรองประธานสหกรณ์และท่านก็ทำหน้าที่ดีที่สุด ก็มีท่าน อ่าอย่างผมเอ่ยชื่อนะครับท่านพันตำรวจโท อ่าจรบุตรอย่างท่านก็เป็นตัวตั้งตัวตีของผม ท่านพันตำรวจสุรพล ท่านตำรวจพันตำรวจโทพินิจพันตำรวจโทนิเรวัฒน์และผู้กำกับณรงค์หรือหลายๆท่านท่านผู้กำกับเยไซท่านผู้การท่านประธานชมรมกองทุนเพื่อนเชิญท่านทำหน้าที่ท่านก็ต้องมีทุกข์เหมือนกัน เพราะต้องแบกภาระพวกท่านทั้งหลายเป็นขี้ปลาขี้เสียงท่านแต่ท่านก็ทำเพราะท่านอาสาเป็นจิตอาสามาทำเพื่อพวกเรา ทุกอย่างผมเห็นท่านทำเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนเพื่อนเพื่อนบ่มีรายได้และตำแหน่งบ่มีรายได้เขามีแต่ตำแหน่งมีแต่มีน้ำแต่นั่นอ่าเขาเรียกว่าอย่าง อ่า เขาเรียกว่ายศถาบรรดาศักดิ์มีหน้าที่แต่อัน ผมเห็นแล้วผมสงสารมากครับท่านก็ต้องเป็นทุกข์เพราะพวกผมดังนั้นเราในฐานะเป็นสมาชิกเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนร่วมโลกกัน เขาต้องให้กำลังใจคนกลุ่มนี้ครับที่จะให้เขาไปทำหน้าที่เป็นเขาเรียกอย่างทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการดูแลสวัสดิการของเขาแต่เขาบ่สามารถแก้ไขได้อย่างผมคิดอยู่ตึงวันเนี่ยเอ๊ะสหกรณ์เขาทำไมบ่เป็นเช่นนั้นบ่เป็นเช่นนี้ทำไมแบบนั้นแม้แต่กองทุนของเขาเนี่ยทำไมต้องเป็นเช่นนั้นสหกรณ์ทำไมเขาสวัสดิการเขามีเขาบ่สามารถแก้ไขความคิดแต่เขาสามารถเลือกคนดีเข้าไปบริหารจัดการเพื่อค่อยๆแก้ไขปัญหา ทุกคนถ้าเฮาบ่ยึดติด ถ้าเฮาบ่ต้องการเฮาพยายามละเขาเรียกตัณหาให้หนักที่สุด อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด เอฟ ซี ถ้าท่านอยากจะพ้นทุกข์ ถ้าท่านบ่อยากลำบากนะท่านลองไปศึกษาดู แต่ท่านว่าเออมันแบบนี้หรอกงมงายลุ่มหลงก็อยู่ที่ท่าน แต่ผมปฏิบัตินาเนี่ยทำให้ผมทุกข์น้อยลง ผมไม่ยึดมั่นถือมั่นผมตื่นมาผมมีลมหายใจผมมีความสุขผมอยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกคน ที่ติดตามผมทั่วประเทศนะครับ ลองพิจารณาดูครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะอยู่ในธรรมะทั้งหมด บางคนมีศีล บางคนไม่มีศีลแม้แต่ข้อเดียว <coughs> ดังนั้นอริยสัจสี่มันมีองค์แปดเนี่ยหัวใจของมันหรือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา สองพันห้าร้อยแปดสิบ ปีมา ท่านลองปฏิบัติดูไม่ได้ลงทุนบ่ต้องซื้อบ่ต้องมีอย่างสักอย่าง ผมนึกถึงสตีฟ จ็อบส์มีเงินอยู่สองแสนล้านตายอายุห้าสิบหกปี ทำไมท่านท่านต้องมีทุกข์ล่ะมีเงิน แต่ทุกวันมนุษย์เฮาเนี่ย ตัณหาเฮาวิ่งเขาใส่เฮาถึงเป็นทุกข์ ผมเลยเออจริงละเฮาก็ต้องมาแก้ไขที่เฮา แล้วผมไปฟังคลิปหลายๆคลิปบอกว่าจะเป็น หลังวันตายได้หนึ่งวันจิตจะสับสน ถ้าเฮาปฏิบัติดีบัติชอบในโลกนี้เฮาจะบ่กังวลอย่าง เจ็ดวันจะเป็นจะได ตายแล้วเป็นจะได อย่างเขาไปฟังพระสวดอย่างต่างๆเนี่ยจริงๆแล้ว มันบ่ใจนะสวดให้คนตายบ่ใจนะคนตายบ่ฮู้เรื่องไม่ได้ของเฮา ดังนั้นหมู่เฮาทั้งหลาย เอฟ ซี ของผมถ้าสนใจอยากจะทำเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ท่านนะลองพิจารณาดูท่านชอบท่านก็ปฏิบัติท่านไม่ชอบท่านก็ละทิ้งเพราะทุกวันนี้เฮาเดินเข้าสู่ความทุกข์และเดี๋ยวเฮาสู่คนโดเขาเดินเข้าอยู่ความไว้ชราและความแก่ความตาย ผมถึงปล่อยวางผมถึงเออจะมันอันอย่างจะเกิดมันเกิด แต่เฮาสัมมาอาชีพของเฮานะดี สัมมาวาจาให้ดี คิดดีพูดดีทำดีว่างั้นเถอะมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเขาจะมีความสุขวันนี้ขอฝากตัวนี้ให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมที่ชอบผมลองพิจารณาดูนะครับถ้าท่านอ่านแล้วท่านก็ส่งต่อส่งแชร์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ลิงก์ตรงนี้ผมอยากจะให้เป็นกำลังใจของคนที่ทำดูดีวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ